เขาแอบน้อยใจคุณอยู่ เขาน้อยใจคุณในเรื่องอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุไฟคนธาตุน้ำมาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ เข้มแข็งอดทนหนักแน่นนิ่งเงียบนะคะไม่พูดมากไม่พูดเยอะรักใครรักจริงแต่อย่าให้โกรธอย่าทำอะไรล้ำเส้นคุณเป็นคนที่ เวลาที่รักเวลาที่อ่อนโยนก็คืออ่อนโยนจริงใจขี้อ้อนเอาใจเก่งรักมากๆแต่อย่าให้คุณรู้สึกสับสนรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกไม่แน่ใจรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมเพราะว่าความอ่อนโยนของคุณจะโดนกระชากกลับในทันทีแล้วก็เหลือแต่ความนิ่งความเงียบการไม่พูดนะคะความห่างเหินความห่างหายหากว่าความเงียบหากว่าคุณได้เงียบคุณจะดูน่ากลัวมากๆนั่นคือความเฉยชาความเมินเฉยความเย็นชามากๆนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่แอบน้อยใจคุณอยู่ ขอพลังงานของเขาหน่อยคนที่แอบน้อยใจคุณอยู่นะคะ3ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม6ดาบพลังงานของคนธาตุลม9ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดทพลังงานของคนราศีพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำคนธาตุดินนะคะ ปากแข็งหัวแข็งเอาแต่ใจเป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณอาจจะเพราะความเจ้าเล่ห์ความเจ้าชู้ ความไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้นะคะสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำทำร้ายความรู้สึกของคุณทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้คุณเปลี่ยนจากคนอ่อนโยนอ่อนหวานรักมากๆกลายเป็นคนที่เย็นชาแข็งกระด้างเฉยเมยแล้วก็เงียบงันนั่นเองนะคะมีทั้ง3ดาบมีทั้ง9ถ้วยแล้วก็มาทั้งเดทเรื่องราวสิ่งที่เขาทำทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆนั่นเองก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตอนนี้มีช่องว่างมีการห่างเหินมีการห่างหายพลังงานที่ขึ้นมาเขาอาจจะคิดว่าคุณเลือกที่จะเลิกลาจากเขาแต่พลังงานจริงๆของคุณตอนนี้ไม่ได้ถึงขั้นว่าตัดใจจากเขาได้อยู่ในช่วงของการลังเลอยู่ในช่วงของการตัดสินใจแต่เลือกที่จะนิ่งจะเงียบแต่ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนว่าจะเลิกหรือไม่เลิกนั่นเองนะคะ เขาเป็นคนทำผิดกับคุณ คุณเลือกที่จะเฉยชา คุณเลือกที่จะถอยห่างออกมา แล้วเขาก็น้อยใจคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาน้อยใจคุณในเรื่องอะไรนะคะ เขารอคอย เขาเฝ้าคอยคุณอยู่นะคะ คุณใจแข็งเหลือเกินนะคะ ไม่พูดไม่คุย นิ่งเงียบบล็อกกันไปเลยนั่นเองนะคะ ติดต่อหาคุณไม่ได้นะคะ ความรักคนรักที่เคยมีนะคะ การให้อภัยนะคะ ความรักที่รักมากๆนะคะ คนรักที่เขาเคยมีนะคะ อยากแก้ไข อยากปรับปรุง อยากได้โอกาสนะคะ The Tower เหมือนว่าเขาจะไม่มีโอกาสนั้นนะคะ เขาอาจจะทำผิดพลาดครั้งนี้ ครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเคยทำ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำในตอนนี้ความเมินเฉย ความเฉยชา ความเงียบงันของคุณ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิม คุณดูใจแข็งมากๆนะคะ เขารู้ว่าเขาทำผิดไป แต่ว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาในการที่จะแก้ไข ในการที่จะปรับปรุง เขารอคอยโอกาสจากคุณ รอคอยให้คุณปลดบล็อก รอคอยให้คุณให้โอกาสเขาที่จะได้พูดได้คุยได้อธิบายหรือว่าได้ปรับปรุงตัวเองอีกครั้งนั่นเองนะคะ น่าจะรอคอยคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วจากความรู้สึกผิดที่มีในหัวใจ ตอนนี้ที่เพิ่มเติมมาก็คือความน้อยใจ น้อยใจที่คุณหมดรักที่คุณเย็นชากับเขาเหลือเกินนั่นเองนะคะ